สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการเว้าสำมะป
ว้าวซัมมะปี
ี นะคะและ ในรายการของเราวันนี้
จะเป็นเรื่องอะไรจ๊ะที่เราจะคุยกัน
ก็คือจะเป็นศัพท์ภาษาอีสานที่ หลายคนที่แบบเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
อืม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  อ่า
จะมาแบบว่าอธิบายศัพท์บางคำในระยะเวลาเท่าที่ เราจะสามารถ
สั้นๆอืม
อธิบายได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ก็เป็นบางคำเท่านั้นนะจริงๆอะศัพท์ภาษาอีสานมันมีเยอะมากแต่เราเลือกมาคำที่มักจะพูดกันบ่อยๆหรือบางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ
ใช่ ใช่ก็เหมือนแบบศัพท์ภาคเหนือศัพท์ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยที่เราก็จะแบบไม่รู้เหมือนกันเนาะเราก็เลยวันนี้จะมาแบบยกตัวอย่าง
อ่า อ่ะ
หญิง
เริ่มเลยดีกว่าคำแรกให้คุณเป็นคนนำเสนอใจหญิง
อ่ะ คำแรกนะคะขอเสนอคำว่า
คำว่า
ฮัมฮอน
คุณต้องทำท่าประกอบด้วยนะฮัมฮอน
คือแบบ ฮัมฮอนมันฮัมฮอนในจิตในใจหญิง
เออซาวแท็กพร้อมมาเลยอธิบายจ้ะ
ฮัมฮอนฮัมฮอนในความหมายฮัมฮอนเนี้ยก็คือว่าเหมือนแบบ
อ่ะ
จิตใจเราเนี่ยมันนึกถึงเขาตลอดเวลานึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งตลอดเวลา
อ่า
อาทิเช่นสมมุติว่าเรามีเขาเรียกเรามีแฟนแล้วเป็นแบบ long distance relationship หญิง
อืมอืมอยู่ไกลกัน
อยู่ไกลกันเท่ากับแบบว่าโอ๊ย
คิดฮอดเขาหลายติ
คือทอแต่เขาแบบไม่ว่าเราจะเรียนหนังสือไม่ว่าเราจะทำงานไม่ว่าเราจะแบบอาบน้ำกินข้าวจิตใจมันทำพรมันคือจึงแต่เขาหญิง
เออ คือบ่เศร้า
คือพอสวงพอเศร้าจะเจือ
อ่าคือบ่ทรงบ่เศร้าน่ะนะ
นี่คือตัวอย่างของคำว่า
ฮัมฮอน
ฮัมฮอนนะคะ
โอเค ห้ามฮอนนะคะห้ามฮอนห้ามฮอนคิดฮอดบ่เลิกบ่แล้วคิดฮอดอยู่ตลอดเวลาคิดนำเขาอยู่ตลอดเวลาห้ามฮอน
อะไร เออ ฮัมฮอนนะคะ
โอเคต่อจากคำที่สอง
คำต่อ
โอ้ยฉันบอกได้ปะ
ไป คำต่อไปดู
ฉันบอกเป็นภาษาอีสานเลยนะน้ำขีดสี่ อธิบายด้วยสาวน้ำขีดสี่
น้ำที่สี่ คือ น้ำแบบน้ำคลำ
เออน้ำคลาม
เออ น้ำ
น้ำสกปรกอ่ะเนาะเออ
เออ น้ำ ที่แบบว่า สิ่งปฏิกูลที่แบบว่าแบบตามคลองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบดำๆที่มันสกปรก
อ่าอ่าอ่า อันข้องใหญ่นี่ก็ว่าถือว่าขีดสีปันไดเพราะมีการหมุนเวียนอยู่
มันมีน้ำมันน้ำแต่น้ำมันจะแบบน้ำมันจะน้อยๆเอาเจาะน้ำมันจะแบบไม่เยอะ
อ่า คือทุกคนต้องจินตนาการไปเมื่อก่อนคือถ้าสมมติว่าคลองบ้านเราสมัยก่อนมันจะเป็นคลองระบายน้ำเล็กๆอ่ะเธอซึ่งมันไม่สูงมันจะเป็นเล็กๆอะตามซอยอ่ะ
หญิง เออ เออใช่ใช่
แล้วมันจะมีน้ำขังอยู่
เออดำแล้วก็มีโคลนตมดำๆอะไรนั่นแหละอันนั้นคือน้ำที่สี่
เออ น้ำขี้สีกเออ
นะคะ
หรือว่าเว้าในยะหนึ่งถ้าสมัยนี้เว้าก็คือน้ำสกปรกนั่นแหละเนาะเออแบบตามท้องถนนที่ว่ามันน้ำขังก็เอิ้นน้ำขี้สีกได้
เออ เออเออประมาณน้ำสกปรกเนี่ยเออ เออ
ต่อคำที่สาม
อีกคำหนึ่ง
คำที่สาม
อีกคำหนึ่ง
ห้องสูติ
ห้องสูตินะคะ
เอออ่ะถ้าแบบพูดภาษาไทย
พูดภาษาไทยก็จะเป็นแบบห้องสูติ
อ่ะอีสานกับห้องสูติแบบ
ซึ่งไม่ใช่แปลว่าห้องสูตินรีเวชไม่ใช่แยกเป็นคำๆนะคะ
เออไม่ใช่ เออ
คำว่าห้อง
ห้องก็คือห้อง
คำว่าสู
อืม
และคำว่าติ
ติ
นะคะห้องแปลว่าห้อง สูแปลว่าพวกเธอพวกคุณเธอ
แม่
นะคะติเป็น
ติ
question mark นะคะ
เออคำสอยเนาะ
ติเป็นแบบว่า หรอ
หรอเออ
เป็นแบบหรอ
หรออะไรอย่างงี้
ถ้าเป็นแบบสมมุติว่า นิยามการใช้ก็คือว่าสมมุติว่า
เออ
น้องเรานะคะ
อ่ะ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 
เข้ามาในห้องเราค้นหาของโดยพละการโดยไม่รับการอนุญาต
อ่า ฉันขอทำไปคนไปหาห้องเธอสมมติฉันเป็นน้องเธอ
ค้นหา เรา มาเจอนะคะแล้วก็ ห้องสูติอย่างนี้นะคะเหมือนว่า
เอ อ ห้องสูติเขามาให้หยังเออ
นี่ นี่ห้องเธอเหรอเธอเข้ามาได้ยังไงนะคะหญิงอันนี้คือห้องสูตินะคะ
อย่าคิดหลายเด้ออันนี้เด้อห้องสูติตรงตรงโตเลย <laughs> ว่ามีอย่างซับซ้อน
นะคะ นะคะ
อ่ะคำที่สี่จ้ะอ่ะคำนี้ได้ยินบ่อย
คำนี้อาจหลายคนอาจจะทราบแล้วแต่ว่าก็หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบ
อ่า บักนัด
บักนัดนะคะ
ยังไงจ๊ะ
บักนัดก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ
อืม
น้องนัดนะคะ ใครที่มีลูกชื่อนัดนะคะอาจจะแปลเป็นภาษาอีสานได้ว่าสับปะรดนะคะ
เออ
ก็คือ ลูกนัดลูกนัดภาษา ไม่ใช่บอนัด
มอแม่
บอแม่ได้หญิง
กับบักนัดอีนัดลูกนัด
ปาก
ไอ้อย่างก็ได้กับนัดกับที่บ่ได้ว่านัดหมาย
ก็คือ แมนไม่ได้เป็นการนัดไม่ได้เป็น appointment ไม่ได้เป็นคือ
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
ลูกสับปะรด
เออ
สับปะรด
ก็คือสับปะรดมันแปลว่าสับปะรดบักนัดในภาษาอีสานก็คือสับปะรดนะจ๊ะทุกคน
นะคะ ซูกูอยากกินบักนัด
เออสูก็อยากกินบักนัด
หมายว่าเธอฉันอยากกินสับปะรดจังเลยนะคะ
เออมีโมซื้อบักนัดเนี่ยแมนแท้แปลว่ามาจากสับปะรดบ่แมนว่านัดหมายนัดเหมยอย่างดอกนะจ๊ะ
อะไรอย่างงี้
อ่ะ คำที่ห้า
เธอกระดาษว่าบะ
จากคำว่า
ฟอย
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 ฟอยคืออย่าง
ที่ไม่ใช่ฟอยห่อปลาเผา
เออบ่แม่นเด้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฟรอยหอมปลาเผานะจ๊ะแต่คือ
และก็ไม่ใช่ฟอยที่แปลว่าดาราที่ไม่ใช่ชื่อของดาราไม่ใช่ฟอย
เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฟรอยนั้นไม่ใช่นะจ๊ะ
ไม่ใช่คนละฟอย
เออคนละฟรอยอันนี้ฟอย
อันนี้ฟอฟันออ่างยอยักษ์ฟอย
ยอยักษ์ฟอยแปลว่า
แปลว่าไม้กวาด
ไม่กว่า
ไม้กวาดก็คือเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเรียกว่าฟอยเหมือนกันไม่รู้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงแต่ว่า
เออ เอาอีหลีกับบลู
แต่คือแบบพ่อแม่
ก็เอิญแบบนี้แล้วอะฟอย
ปู่ย่าตายายเอาฟอยมาให้ดู
เออฟอยมาแน่
เอาฟอยมาให้ดูไม่ใช่ว่าเขาจะห่อปลาเผานะคะ
แกฉันคิดเองอันนี้ไม่ได้อิงหลักวิชาการแต่อย่างใดนะคำว่าฟอยติ
เออ
ฉันคิดว่าอัน อาจจะด้วยลักษณะมันหรือเปล่าอ่ะเป็นพลิ้วๆแบบแหมดอกไม้กวาด ฟอยอ่ะแบบ คิดเอาเอง มันเป็นแบบ
เออ
เนี่ยเป็นเคลื่อนไหวเป็นไฟ
เป็นการ
บอกว่าถึงอันนี้คิดเองนะจ๊ะไม่อิงหลักวิชาการใครรู้ก็มาบอกด้วย
เป็นการแบบ เป็นการเราตะสีเบานะคะเออนี่นะคะก็คือฟอยถ้าเขาแบบว่าถ้าคนอีสานแบบ
เออแล้วแต่สิว่าวแล้วก็ว่าวสำมะปิเนาะ เออ
ส่วนมากจะเป็นคนที่มีอายุแล้วอ่ะจะเรียกว่าแบบฟ่อยเออแต่ว่าถ้าเราก็จะเหมือนแบบไม่กวาดเอออะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเธอไปเที่ยวบ้านฉันแล้วแม่ฉันบอกว่าเอาฟอยแม่แน่เออ
ใช ฟอย สมัยนี้ก็ไม้กวาดแล้วอะไรเงี้ยไปเอาฟอยมาแน่ อืม เอาฟอยมาหล่ำมันด้วย
เออแปลว่าจะโดนด้ามไม้กวาดนะคะ
แน่ เออ
<laughs> จะโดนตีอะไรอย่างงี้เออ
จะโดนตีด้วยด้ามไม้กวาดนะจ๊ะ
อะไรอย่างนั้น
อ่ะคำต่อไปจ้ะเธอ
คำนี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คำว่า
อ่ะคำว่า
หาลังเถื่อ
หา
หาลังเถื่อ
หาลังเถือ หาลังเถือแปลว่า
sometime
อืม
<laughs> แปลว่า
sometime
บางครั้ง
ใช
ครั้งใด่ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเช่นว่าสมมุติ
ใช่ อืม อ่าอ่าเอาไงดี
เรา เราเวลาไปซื้อกับข้าวเราไปตลาดแต่ว่าหาลังเทือเราก็ไปห้างอย่างเงี้ยเออนึกอ่อกไหม
อ่า อา แปลนะจ๊ะก็คือบางครั้งเราก็ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแต่บางครั้งเราก็ไปซื้อที่ห้างหาลังเถื่อกับแปลว่า
ครั้งใดเออบางครั้งเออ
บางครั้งหรือครั้งใดครั้งหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนั้นนะหาลังเถื่อ
อะไรอย่างนี้เออ เนาะ
ครั้งเถื่อครั้งเถื่อได้ยินบ่ต้องแปลกใจแปลว่าบางครั้ง
เออ
sometime หรือว่าครั้งใดครั้งหนึ่งนั่นเอง่จ้ะ
ใช
คำต่อไปอุ๊ย อุยุอาญะถ้าเธอมีเพื่อนเป็นคนอีสานนะเธอต้องเคยได้ยินมันพูด
ใช่
ใช่ไหมอุยุยะอุยุอาญะ
อืม
ว้าวแบบอุยุอาญะแปลว่าอย่างสาว
จะให้ฉันอนิยามว่าอุ้ยอยู่อายะบ้านฉันอะชอบ
อ่ะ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 
พูดคำนี้บ้านเออบ้านฉันเอื่อยฉันแม่ฉันมากกว่าคำนี้แฮะอุ้ยอยู่อายะฉันไม่อีหยังดอกอุ้ยอยู่อายะอยู่
ชอบพูดใช่ไหม เออ เออก็ว่าคือกัน
เออ มันเป็นเหมือนแบบ ไม่มีความ เรียบร้อยเป็น
มันเยอะไปหมดอ่ะ
เยอะสิ่งเป็นแบบอ่ะสมมุติว่าฉันเดินทาง
เออ อืม
แล้วฉันก็พกกระเป๋าพกถุงผ้าพกกระเป๋าคอมพิวเตอร์พกอะไรเต็มไปหมดหลายสิ่งหลายอย่างก็คือเป็นคนอุยุอายะ
เออ เออเยอะแยะไปหมด
เออเป็นคนเยอะสิ่งหลายสิ่งอุยุอายะเป็นแบบ
ใช่หรือเราอาจจะใช้ในบริบทห้องที่ของมันเยอะๆได้ไหมเธอแต่มันไม่ถึงขั้นสกปรกได้ปะ
ได้ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้สกปรกนะแต่มันเป็นแบบ
อืม
การแบบเยอะๆหลายๆสิ่งเออ
อืม เยอะ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่าไม่ถึงขั้นสกปรกนะจ๊ะเยอะสิ่งนั่นแหละเนาะก็อุยุอาญะนะใครมีเพื่อนอุยุอาญะบ้างคะไปสังเกต
ไม่เอออะไรอย่าง ใช่ เออ เออประมาณนั้น <laughs> นะคะลองไปสังเกตดู
คำต่อไปจ้ะ
คำต่อไป คำว่า บ่ต้องมาแต่ง
อืมแบบนี้ ไม่ต้องมาแต่ง
ไม่ได้แปล เดี๋ยวนะคะ
ไม่ต้องมาแต่งงานกับฉันอย่างนี้เหรออ้าวเหรออ่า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 ยังไงคะสาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ไม่ได้แปลว่าอย่ามาแต่งงานกับฉันไม่ใช่นะคะเพราะฉันอยากแต่งงานอยู่
เออเออ
<laughs> ไม่ใช่ก็คือบ่ต้องมาแต่งสมมุติว่าการใช้ก็คือสมมุติว่า ฉัน
อ่ะ
อ่า จะไปไหนดีจะไปเรียนแล้วกันสมมติว่าฉันจะไปเรียน
อืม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 
แล้ว น้องฉัน เหมือนทักขึ้นมาว่า เอาอันนั้นไปหรือยัง
อ่า
แล้วก็แป๊บนึงก็ทักอีกเอาอันนี้ไปหรือยังทำไมไม่เอาอันนั้นไปด้วยล่ะทำไมไม่หยิบอันนั้นไปด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันเกิดความรำคาญ
เออ อ่าอ่า อ่าอ่า ใช่
ฉันก็เลยหันไปตวาดมันว่าบ่ต้องมาแต่ง
เออบ่ต้องมาแต่ง
เออแปลว่าอย่ามา
อย่ามายุ่งกับฉัน
เอออะไรอย่างนี้
เออบ่ต้องมาแต่งกูดอกว่าให้กูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เออ เออ
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่าให้ฉันทำอะไรฉันรู้นั่นก็คือบ่ต้องมาแต่งถ้าบ้านใด สามีเว้าหลาย เว้าเลยจ้ะบ่ต้องมาแต่ง แต่แต่งแล้วเด้เพราะว่าเป็นสามีแล้ว
นะคะ
ต่อต่อต่อ
คำต่อไปคำว่า
คำว่า บ่คูณ
บอกคูณเออคำว่าบอกคูณนี้แปลได้เหมือนอารมณ์ว่า ไม่รู้จักคุณคน
อ่าอ่า
อ่า หรืออาจจะแบบอกตัญญูแต่อารมณ์แบบไม่รู้คุณคนอาจจะไม่ถึงขนาดอกตัญญูอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
มีหมาจรจัดนะคะที่แบบว่ามากินข้าวที่บ้านเราทุกวันแล้วก็เทข้าวให้มันกินทุกวัน
อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่ว่า อีหมาจรจัดตัวนี้นะคะ
ยังไงคะ
มันก็ดันมากัดไก่ในเล้าบ้านของเรา
อื
เราก็อาจจะพูดเป็นภาษาอีสานได้ว่าป๊า
ม ว่า
ดหมาตัวนี้กูให้เขากินซุมือจะเป็นบะคูนให้
เออ
เอ ออะไรอย่างนี้
อันนี้ก็คือแบบหมาตัวนี้ก็คือฉันให้ข้าวแกกินทุกวันไม่รู้คุณคนบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่กตัญญูเลยหรืออีกนัยยะหนึ่งคำว่าคูณจริงๆแล้วมันแปลว่าจำนวนที่มากขึ้น
อะไรอย่างนี้ เออ
หรือนัยยะก็คือเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่บอคูณที่เฮาเว้ากันมื้อนี้ก็คือบอกตัญญูเนาะ
เออ
บอรู้คุณคน
บอรู้คุณบอแมน
เออ
บอคูณนี้ไม่ใช่หมายความว่าไม่ต้องเอามาเพิ่มขึ้นไม่ใช่
เออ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 
บอแมนบอคูณบอหารนะจ๊ะ
เออแมนแมน
คูณภาษาอีสานแปลว่าเหมือนรู้คุณคนอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
อีกคำหนึ่งค่ะ
คำว่า
คุณหนึ่งคะคำว่า
ชื่อคล้ายๆดิฉันหนึ่งเนาะอันนี้ยืงต้องเว้าเสียงขึ้นดังนิดนึงนะคะขึ้นจมูกนิดนึงคือยืง
หยึง เออหยึงแปลว่าเหมือนแบบ
เออยืงกับ แปลว่าแบบ
ไม่ย่อย
เออ feel แบบว่าย่อยกินหลายกินข้าวหลายหรืออาจจะกินมื้อนั้นแล้วแบบมื้อแลงเนี่ยมื้อข้าวแลงสิเฮากินเราแบบมันบ่ย่อยอ่ะเฮาก็เลยว่าโอ๊ยยืงท้อง
อืม มันหยึงท้องมากเลยฉันเออ
มันยืงท้องค่ะก็คือแบบประมาณว่าท้องมันอืดอะไรอย่างนี้คือยืงนั่นแหละแบบเออมันยืงเนาะ
อืดเออ นี่มันหยึงมากนะคะ
ถ้าได้ยินคำนี้เวลาไปอีสานแล้วมีคนพูดโอ้ยยืงท้องอย่างเนี้ยแปลว่าอืดท้องนะจ๊ะ
เอออาหารไม่ย่อยใด
คำต่อไปหญิง
คำต่อไปคำว่า
อันนี้ได้ยินบ่อยนะ
หมานคำว่าหมานเนี่ยอันเออได้ยินอยู่แบบบางเขาเรียกอะไรบางคนก็ภาค
เออได้ยินบ่อย ได้ยินได้ยิน ใช
กลางก็เอามาใช้อยู่เนาะเออคำว่าหมานที่ไม่ใช่ว่าแปลว่าลุงสมานนะคะ
่ ใช่ใช่ใช่เราได้ยิน เออ
คำว่าหมานนี้แปลว่า
แปลว่า
เหมือนแบบ ทำมาค้าขึ้น
เออ
เออทำแล้วมันแบบ
เฮงเฮงปังปัง
เออเฮงเฮงปังปังเหมือนเวลาอะเปิดร้านขายของสมมุติว่าที่บ้านเปิดร้านขายของเปิดร้านมาแล้วก็มีคนมาซื้อคนแรกเออเราก็จะเอาเงินอันนั้นนะแบบแตะแตะที่ของแล้วก็พูดว่าโอ๊ยมัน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 เด้อมือนี่เออภาษาเออเหมือนภาษากลางก็จะแบบเฮงเฮงปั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 งอะไรอย่างนี
อืม อืม อ่ะ หมานหมาน อ่า เฮงเฮงปังปัง หมานก็คือแบบเฮงเฮงปังปังนั่นแหละดวงดีเลิศอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ
้ อะไร เออนะคะ
หมานหมานนะจ๊ะมันนี้หมานหมานทุกคนทุกเรื่องหมานทุกเรื่องก็ได้ใช่ไหมเธอไม่ใช่เฉพาะค้าขายคำว่าหมานใช้ได้
ใช่จ้ะ ใช่ เออหมานเอออย่างเช่นแบบใช่ใช่
กับทุกเรื่องเนาะ หมานเรื่องความรัก
เออขอให้เธอหมานเรื่องความรักได้หญิงประสบผลสำเร็จอะไรอย่างนี้
เออต่อไปต่อไป คำว่าอย่ามาเฟียอย่ามาเฟีย แปลให้แน่
อย่ามา อย่ามาเฟีย
เออ
ไม่ใช่ว่าจะมีมาเฟียเข้ามาใกล้ฉัน
เออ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 
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับมาเฟียยากุซ่าอะไรใดๆทั้งสิ้น
เออไม่เกี่ยวกับมาเฟีย เออเออเออ
อย่ามาเฟียแปลว่าอย่ามาแบบ อย่ามาใกล้อย่ามาแบบ
ฉันแบบ
เออสมมุติเออเฟียอะไรคำว่าเฟียภาษาอีสานคือแบบเข้ามาออซอเข้ามาอบมาอ้อนมาแบบ
อะไรอย่างงี้ เออแบบ
มานัวเนียมาอะไรให้มันแบบ
อืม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 
อย่างเช่นแบบว่า เด็กน้อยอารมณ์แบบสองสามขวบ
เออลูกก็ได้อ่ะลูกลูกน้อยหอยสังมา
ลูกสองสามขวบอะไรเงี้ยเข้ามาแบบเฮ้ยอะไรเล่นอะไรอย่างงี้แล้วแม่เนี่ยบังเอิญเพิ่งแบบทำกับข้าวเสร็จแล้วมันเหงื่อเต็มตัวแล้วมีความเหนอะหนะแม่ก็แบบโอ๊ยอย่าฝ่ามาเฟียแม่อะไรลูกอะไรอย่างนี้
เออ เออเออเออ เออ อันนี้พูดแบบอารมณ์ดี
อารมณ์ดีแต่ถ้าเป็น
<laughs> เวอร์ชันอารมณ์ไม่ดีผัวผัว
แต่ถ้าผัวมาเฟียโอ๊ย
ผัวมา
มาเฟียอะไร
เออ
อะไรอย่างงี้
เป็นเมนเป็นเมนมนุษย์เมน
เป็นเมน เลเวลสูงกว่านี้ เลเวลสูงกว่านี้ไปอีกนะคะเอออัน่นี้ก็คือแบบว่าวิธีการใช้ของเขาว่าอย่ามาเฟียนะคะ
ใช เอออย่ามาเฟียนะจ๊ะพูดกับคนใกล้ตัวเนี่ยอย่ามาเฟียต่อนี่อย่ามา
นะคะ เออ
อุ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นคำอื่นอย่ามาเฟียเลยล่ะอวนอัวก็ได้นะเออเดี๋ยวค่อยมาหลอบหนาอวนอัวนะต่อไปคำว่า
เออ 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 อะไรอย่างงี้ เออ
แคทแรแคทแร
cat rat
เออไม่ใช่ cat rat นะจ๊ะแต่คือ cat แร
cat แรด
เออแปลว่าอย่างเธอ
แปลว่าโผล่ออกมาให้เห็นเล็กน้อย
อุ้ยฉันกำลังจินตนาการว่าเป็นอะไรโผล่ออกมาอย่างเงี้ย
แคทแรดอย่างเช่นว่า สมมติว่าเรานั่งกันอยู่อย่างนี้เนาะแล้วแบบว่าอาจจะปลายเท้าโผล่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็แปลว่าแบบโอ๊ยจะเป็นเท้าเจ้าแคทแรดออกมาเนาะเออเก็บเท้าแน่อย่างสี่เออ
อ่ะ เออเออนั่งนั่ง เออ เออ อ่ะหรือจะเป็นชายกระโปรงอะไรที่มันโผล่ออกไปจากรถก็
เออ มันแคดแลดออกมา
เออมันแค่แลดออกมา
เออก็คือแบบช่วยทำให้มันเรียบร้อย
หรือจะพูดกับคนได้ปะแบบว่านั่งเรียงแถวกันอยู่แล้วมีคนหนึ่งแบบ
เออ โผล่
โผล่ออกมานิดนึง
แบบว่าแหวกโผล่ออกมาอะไรอย่างงี้ปะ
อย่าแคทแหลดหลายมันบอกเออก็ได้เหมือนกันก็พูดได้นะจ๊ะและก็เดินทางมาถึงคำสุดท้ายจากคำว่าอันนี้ได้ยินบ่อย
เอออะไรอย่างนั้น อืม เออ อันเนี้ยได้ยินบ่อยในภาคอีสาน
แล้วก็มีที่ภาคเหนือด้วย
อ๋อเออเออใช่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 
อาจจะเป็นคำเดียวกันนะเออแต่ฉันไม่รู้ว่าอ่านะเธอลองแปล
คำนี้คำว่าคูบาร์ <laughs> คูบาร์
คู่บ่า
นะคะ
คู่บ่าแปลว่า
คูบา คูบาภาษาอังกฤษอาจจะสะกดด้วย COL เว้นวรรค
เออ
BAR คูบาร์
อ่า เออแต่มันไม่ใช่
แต่ภาษาอีสาน
คู่บ่า
คูบา คูบาแปลว่าหลวงพ่อ <laughs> นะคะซึ่งไม่ได้
จ้ะ คล้ายๆภาษาเหนือเหมือนกันคำนี้เนาะ
เออคูบาใช่ใช่
แปลว่า
แปลว่าหลวงพ่อเหมือนกัน
หลวงพ่อเหมือนกันนักบวชอะไร
เออซึ่งไม่ได้มี ความหมายใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษที่คูบาร์เลย
ใช่ใช่
นะคะใดๆก็จะเป็นศัพท์ภาษาอีสานที่เรา ยกตัวอย่างให้ฟังกันในวันนี้
ใช่ใช่ก็ทั้งหมดก็กับ10คำนะ10คำ
ประมาณ
นับสิ
ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยเกินอยู่หญิง
ก็ได้อยู่ เออก็ได้หลายคำนะวันนี้
เออ เออ
จริงๆมันมีอีกมากมายแหละภาษาอีสานแต่ว่าวันนี้เราเอาแบบคำแบบ
ใช่ ยิบยิบย่อยๆที่แบบว่ายกตัวอย่างมาเฉยๆเออ
เออยิบยิบย่อยๆใช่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 แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะมีคำใหม่มาอะไรเงี้ยแต่ถ้าทุกคนมีคำอะไรที่สงสัยอยากรู้ก็
อยากรู้ เออเธอก็แบบ
ถามมาได้นะจ๊ะเราจะไปหาคำตอบ
ใช่เธอก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยหญิง
ผู้ใดมีโบราณก็ดีอีกบอ
เออ
แต่จริงๆอ่ะมันมีแบบหลายครั้งนะที่เขาบอกบ่ได้เว้าถึง
แมน เออ
วันนี้ก็ชิมลางไป
เออประมาณนี้อาจจะมีแบบ part สองนะคะอาจจะมี EP สองนะคะ
ใช่ เผื่อใครไปชอบพอชอบอกชอบใจสาวอีสานหนุ่มอีสานแล้วก็แบบอยากจะเรียนรู้ภาษาเขาเนาะ
เออ แมน หญิงแมน
ก็ยังพูดอยู่นะจ๊ะในชนบทเนาะที่แบบไม่ใช่ในเมืองมากเขาก็ยังพูดภาษาอีสานกันอยู่
เออ อืม อีสานเออใช่
ใช่ วันนี้ก็
ประมาณนี้
ประมาณนึงนะจ๊ะเว้าสำมะปิประมาณนึง
นะคะ ประมาณนี้
ยังไงจ๊ะกดไลค์
เนาะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ